รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานประชุมเตรียมความพร้อมแนวทางนำเข้า MOU เพื่อเสนอต่อศบค.พิจารณาต่อไป วันที่ 13 กันยายน 2564 นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว หรือสบต.ครั้งที่ 6/2564 เพื่อพิจารณาแนวทางการนำเข้าแรงงานต่างด้าวตาม MOU ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดและขยายเวลาการดำเนินการของศูนย์จัดเก็บข้อมูลแรงงานเมียนมาชั่วคราว TDCC โดยมีนายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน นางธิวัลรัตน์ อังกินันทน์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุเทพ ชิตยวงษ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พลตำรวจตรีนันทชาติ ศุภมงคล ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงาน นางเธียรรัตน์ นวมวัฒน์ โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมือง นายสุทธิ สุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน นายไพโรจน์ โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางาน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงานร่วมประชุม
สรุปง่ายๆ คือนายจ้างจ่ายค่ากักตัว จ่ายค่าสวอบ3ครั้ง วัคซีนกระทรวงแรงงานจะช่วย แต่ท่านจะต้องขึ้นทะเบียนประกันสังคมให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะใช้วัคซีนในมาตรา 33 เราเชื่อว่าคนนำเข้าระยะในเบื้องต้นน่าจะไม่เกินสัก 50,000 คนถึง 70-80,000 คน วัคซีนเราน่าจะมีเพียงพอในการที่จะจัดสรรตรงนี้มา ที่แรกเราหารือกันยาวนานมากก่อนที่จะออกมา ว่าค่าวัคซีนนั้นเราจะให้ผู้ประกอบการเป็นผู้จ่ายเป็นผู้จองจากวัคซีนทางเลือก เราก็เหมือนกับไม่มีส่วนร่วมกัน เราเข้าใจว่าผู้ประกอบการก็เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องค่ากักตัวแล้ว ค่าสวอป3ครั้งแล้วก็เป็นเงินเกือบครึ่งหมื่น วัคซีนเราก็เลยต้องเอามาช่วยผู้ประกอบการนะฮะข้อสรุปตรงนี้ ขั้นตอนง่ายๆก็คือนะครับ ใครจะนำเข้าแรงงานต่างด้าวในระบบ MOU ต้องยื่นผ่านกรมจัดหางานโดยทิบดีจะเป็นผู้พิจารณา ท่านจะต้องจ่ายค่า Work Permit ท่านจะต้องทำประกันสังคมนะครับ แล้วก็ทำประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตประกันโควิด ในการเจ็บป่วยรักษา หลังจากนั้นปุ๊บนำเข้ามาค่าใช้จ่ายกักตัวของผู้ประกอบการ ค่าสวอปครั้งแรกผู้ประกอบการ 7 วันของผู้ประกอบการ ก่อนออก 14 วัน ค่าสวอปผู้ประกอบการและวัคซีนกรมจัดหางานก็จะจัดทีมเข้าไปฉีดวัคซีนให้ในส่วนนี้
ทั้งนี้หากนายจ้างสถานประกอบการและคนต่างด้าวมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือที่ Line @service_workpermit หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร 1694 ซึ่งมีการจัดล่ามในภาษากัมพูชา เมียนมาและอังกฤษ ให้บริการข้อมูลข่าวสาร และแนะนำวิธีการดำเนินการ